การเจริญพระกรรมฐานเป็นคนใหม่ไม่มีมั้งมีไหมเจ้าแก่ ไม่ทราบเลย ฉันไปถามข้างหลัง เอางี้ก็แล้วกันเก่าหรือใหม่ก็เหมือนกัน อันดับแรก ต้องหาทางระงับนิวรณ์ก่อน คำว่านิวรณ์นี่แปลกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง มันมีห้าอย่าง คือหนึ่งกามฉันทะ รักสวยรักงาม สองพยาบาทความโกรธ ความไม่พอใจ ข้อสามความง่วง สี่ฟุ้งซ่านเกินไป ห้าสงสัยในผลการปฏิบัติ ทั้งหมดนี้จะระงับได้ด้วยอานาปานสติ ระดับแรกวิธีระงับ ก็ใช้อานาปานสติช่วย นั่นคือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ ถ้าขณะใดถ้าทุกท่านรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก เวลานั้นชื่อว่าจิตท่านระงับจากนิวรณ์ได้มีสมาธิ ถ้าขณะที่รู้ลมหายใจเข้าหายใจลมหายใจออกอยู่ จิตคิดอย่างอื่นเข้ามาแทรกนั่นถือนิวรณ์เข้าแทรกใจ ก็เริ่มต้นที่ใหม่ ว่าเราจะไม่คิดถึงเรื่องอะไรทั้งหมด เราต้องการอย่างเดียวคือรู้ลมเข้าลมออก ให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโธ อย่างนี้ก็ได้นะ หรือจะภาวนาไปอย่างอื่นใดก็ได้ อย่างท่านท่าน ท่านที่สนัดนามปะทะ ให้ใจเข้านึกว่านะมาใจออกในพระทะก็ได้ คือคำภาวนานั้นไม่จำกัด รวมความขณะใดที่ทุกท่านรู้ลมหายใจเข้าใจออกก็ดี รู้คำภาวนาก็ดี เวลานั้นจิตของท่านเป็นสมาธิ คำว่าสมาธิไม่หมายความจิตหยุด สมาธิแปลว่าการตั้งใจ คือตั้งใจอยู่จุดใดจุดหนึ่งโดยเฉพาะ อันนี้อันดับแรกเราก็ตั้งใจรู้ลมเข้ารู้ลมออก ตั้งใจรู้คำภาวนา ถ้าจิตอยู่แค่นี้ถือว่าจิตเป็นสมาธิ ที่สมาธิเบื้องต้นการฝึกสมาธิตอนต้นจะให้ดีวิเศษจริงๆนะมันไม่ได้ จะเหมือนพระอรหันต์ไม่ได้ อันดับแรกมันก็ต้องมีฟุ้งซ่านบ้างหรือมันรบกวนบ้างของธรรมดา ถ้าเราภาวนาไปก็ดีรู้ลมหายใจก็ออกก็ดี จิตเริ่มจิตเริ่มฟุ้งซ่าน ถ้ารู้ตัวเราก็ยับยั้ง เริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าว่ามันฟุ้งซ่านจริงๆทนไม่ไหวก็ต้องเลิก อย่าฝืน อย่าฝืนอารมณ์ถ้าฝืนอารมณ์จิตจะมีความกลุ้มมันไม่สามารถจะทำไปปฏิบัติตามใจเราชอบได้ ในเมื่อเราต้องการให้มันหยุดจากอารมณ์อื่น โดยเฉพาะลมหายใจเข้าออกโดยเฉพาะแต่มันก็จะคิดถึงเรื่องอื่นเข้ามาแทรก ถ้าอย่างนี้ถ้าดึงไม่ไหวก็ให้เลิกไปเลย วันนี้ได้เท่านี้เราก็เลิก สิ่งที่ได้แล้วก็ทรงตัวอยู่ พรุ่งนี้ทำต่อใหม่ ทำใหม่ได้สักสองสามนาทีมันก็สั้นคงไม่อยู่แล้วก็เลิก ไอ้ได้ที่ได้ใหม่ก็มาว่าสะสมของเดิม ของเดิมไม่ได้หายไป เมื่อสะสมตัวนานๆเข้าจิตก็เริ่มชิน เมื่อจิตเข้าถึงขณิกสมาธิไม่นานนัก คิดว่าถ้าทำติดต่อกัน ก็ไม่เกินสิบวัน จิตจะเริ่มเข้าถึงอุปจารสมาธิเบื้องต้นคือปีติ จิตเริ่มมีความอิ่มใจในการมีสมาธิ จะมีความสุขใจในการสมาธิ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอุปจารสมาธิ สมาธิจะทรงได้นานกว่าเดิม เมื่อจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิตอนนั้นทุกคนเพิ่งทราบ ว่าอารมณ์ของใจเริ่มเป็นทิพย์ สามารถจะได้ยินเสียงได้เสียงจากความเป็นทิพย์ได้ สามารถจะเห็นสิ่งภาพที่เป็นทิพย์ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามารถเห็นภาพนิมิตได้ แต่ว่าภาพนิมิตที่เราจะเห็นนั่นต้องเป็นภาพนิมิตที่เราไม่ตั้งใจจะเห็น หรือว่ามันอยู่เฉยๆจิตเป็นสุข ภาพนิมิตก็ปรากฏขึ้น แต่ภาพอย่างนี้ท่านบอกว่าไม่ควรถือเอา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเป็นภาพที่ไม่แน่นอนนัก เราไม่สามารถจะไม่สามารถจะบังคับภาพได้ ว่าภาพนี้จงอยู่ตรงนี้ภาพนั้นจงอยู่ภาพนั้นอย่างนั้นจะไปตรงโน้นอันจะบังคับไม่ได้ แต่ว่าเพิ่งทราบว่าถ้ามีจิตเกิดขึ้นมีนิมิตเกิดขึ้น ให้ทราบว่าเวลานั้นจิตของท่านเข้าถึงอุปจารสมาธิ สมาธิเฉียดฌานคือใกล้ฌานสมาบัติ เป็นสมาธิในขั้นที่เขาฝึกทิพยานกัน และต่อไปเมื่อจิตเป็นสุข ถ้ามีความเอิบอิ่มมาก มีความเป็นสุขมากในการเจริญสมาธิ ที่เรียกว่าอุปจารสมาธิ ในไม่ช้าจิตก็ถึงฌานสมาบัติ ที่เข้าถึงเอกัคคตารมณ์คืออารมณ์แน่วแน่ เวลาที่อารมณ์แน่วแน่จะถือเอานานไม่ได้นะญาติโยมนะ ใหม่ๆมันได้ไม่นานนัก ใหม่ๆจะได้แน่วแน่เพียงแค่หนึ่งนาทีบ้างสองนาทีบ้างสามนาทีบ้างห้านาทีเป็นอย่างมาก จิตเริ่มจับอารมณ์ลงรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดี ภาวนาก็ดีก็มีการทรงตัว จิตมีความเอิบอิ่ม จิตมีความสุขทรงตัวมีความสบาย จิตทรงอารมณ์ตรง นั่นหมายความว่า จิตของเราจะไม่คิดเรื่องอื่นเข้ามาแทรก เรียกว่าเอกัคคตารมณ์ในอารมณ์อันเดียว ท่านเรียกว่าปฐมฌาน จิตในตอนนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทจะพึงกำหนดรู้ได้ในที่สังเกต นั่นก็คือเสียงภายนอก ขณะที่เราทำสมาธิอยู่ก็ดี รู้ลมหายใจเข้าออกก็ดีภาวนาก็ตาม จิตมีอารมณ์แน่วแน่ แต่หูได้ยินเสียงภายนอกชัดเจนแจ่มใส แต่ถ้าว่าเราไม่รำคาญในเสียง จิตสามารถทรงตัวได้ภาวนาก็ได้รู้ลมหายใจก็ออกก็ได้จิตมีความสุขก็ได้ ไม่รำคาญในเสียงที่เกิดขึ้น อย่างนี้ท่านเรียกว่าปฐมฌาน แต่ว่าใหม่ๆมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้นาน ถ้าประเดี๋ยวหนึ่งทั้งสองสามนาทีไปอย่างมากมันก็เคลื่อนไป บางรายก็ได้แค่เป็นนาทีเดียวสองนาทีบ้าง ถ้าต้องการให้ทรงนานต้องฝึกให้มีการทรงตัว วิธีฝึกเป็นการทรงตัวคือว่าใช้อารมณ์รู้ลมหายใจเขาออกให้นานที่สุด ให้ใจเข้าก็รู้อยู่ใจออกก็รู้อยู่ ถ้ารู้อย่างนี้นานมากเพียงใดก็ตามจิตจะทรงฌานได้มากขนาดนั้น ทีนี้ในเมื่อจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิก่อนถึงปฐมฌาน การเห็นภาพต่างๆขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงอย่าถือภาพเป็นอารมณ์ ในการทรงตัว เพราะว่าในเวลานั้นในเมื่อจิตเริ่มเป็นทิพย์ ก็สามารถเห็นสิ่งที่เป็นทิพย์ได้นี่เฉพาะบางคนนะ มีเสียงที่เป็นทิพย์ได้เฉพาะบางคน บางคนก็ไม่มีบางคนก็มี แต่สิ่งที่เป็นทิพย์ ที่บางท่านกลัว ก็คือเทวดาชั้นจาตุมหาราช เทวดาชั้นนี้ชอบลองคน แต่ว่าเขาจะลองแต่เฉพาะคนที่รู้สึกตัวว่าดีแล้ว ถ้าเราไม่ไม่มีความรู้สึกตัวว่าดีเขาก็ไม่ลอง การลองก็มีท่าทางต่างๆโดยมากก็มาเฉยๆไม่มีอะไรมากมาแสดงตัวเห็นบ้าง มายืนข้างหน้าบ้างมายืนข้างๆบ้างมายืนข้างหลังบ้างมานั่งบ้างยืนบ้างเป็นต้น ถ้าจิตเราดีไม่พอก็เริ่มกลัว ถ้ากลัวเขาก็หายไป หายไปแล้วไม่มากวนอีก แต่ว่าเมื่อไรเราคิดว่าดีเมื่อไรก็มาเมื่อนั้น ถ้าถ้าอาการเกิดขึ้นอย่างนี้ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนจงจะคิดว่านั่นผี ความจริงไม่ใช่ผีเป็นเทวดา และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตามวิสุทธิมรรคท่านบอกว่า คนที่เจริญกรรมฐานเข้าถึงอุปจารสมาธิ ก็จะมีท้าวมหาราชองค์ใดองค์หนึ่ง ส่งบริวารของท่านหนึ่งองค์ซึ่งเป็นเทวดาเช่นจาตุมหาราชมาคุมป้องกันอันตราย คือว่าเวลาที่เรานั่งสมาธิอยู่อาจจะมีผีมาหลอกก็ได้ ยาสุรกายมาหลอกก็ได้อย่างนี้เป็นต้น เทวดาองค์นั้นจะคุ้มครองไม่มีอันตราย บางทีเทวดาบางองค์ที่ท่านมาคุ้มครองท่านก็ไม่ให้เราเห็น บางองค์ท่านก็ให้เราเห็น ดีไม่ดีมาให้เราเห็นแล้วกลัวที่อีก นี่หมอ เนี่ยอาตมาเคยโดนครั้งแรก ครั้งแรกจะเดินกรรมฐานใหม่ๆก็วันหนึ่งหลวงพ่อปาน ท่านบวงสรวง จะเอาพระพักตร์พระพุทธรูปไปที่เขาบกพระจันทร์ ก็ถามท่านว่าเวลาเชิญจริงๆท้าวมหาราชมาไหม ท่านถามว่าการเจริญกรรมฐานหรือเปล่าก็เจริญครับ ไม่เคยเห็นท้าวมหาราชไหมบอกไม่เคยเห็น ท่านบอกเอางี้ก็แล้วกัน อีกสักเดี๋ยวหนึ่งฉันจะเชิญ แล้วท่านจะมา แต่อยากเห็นองค์ไหนก็จะได้เห็นองค์นั้น ไม่ต้องการเห็นทั้งสี่องค์ก็ได้ หรือว่าเวลานี้จิตไม่สงัดพอตอนเย็นประมาณห้าโมงเย็น ก็บอกท่านว่าขอพบทั้งสี่องค์และองค์ใดองค์หนึ่ง ท่านถามว่าแกจะเรียนกรรมฐานเวลาเท่าไหร่เขาบอกว่าเวลาตีสองครับ ตีหนึ่งครึ่งผมตื่นทำวัดสวดมนต์เสร็จก็จะเรียนกรรมฐาน บอกขอบอกบอกท่านว่าตีสองตรงให้มาพบที่ตึกที่ที่พักอยู่ แต่ที่การนึกอยากเห็นแล้วไม่อยากเห็นใคร รู้จักมั่นท้าวเวสสุวรรณคนเดียวใช่ไหม ความจริงไม่ไม่ไม่มั่นใจแล้วเขาอยากเห็นเฉยๆคนก็พูดถึงท้าวเวสสุวรรณองค์เดียวโดยเฉพาะ ก็บอกท่านท้าวเวสสุวรรณบอกว่าเวลานี้เวลาคืนนี้เวลาตีสอง ขอพบท่านที่ตึกที่พัก เมื่อตื่นขึ้นมาตอนเช้ามืด ตีหนึ่งครึ่ง ล้างหน้าล้างตาเสร็จทำวัดสวดมนต์เสร็จพอเวลาจะเข้าถึงตีสองอีกห้านาทีตีสอง ก็เข้าเจริญสมาธิ พอถึงตีสองตรง ก็ปรากฏว่าเห็นภาพลอยมาจากทิศเหนือ นุ่งขาวห่มขาวถือไม้กระบองยาว จิตก็มีความรู้สึกว่านั่นคือท้าวเวสสุวรรณ แต่รูปร่างหน้าตาของท่านจริงก็คนธรรมดาแล้วเนี่ยไม่มีเขี้ยวไม่เขี้ยวหรอกไม่มีเขี้ยวอย่างภาพเขาเขียนนะ มาถึงท่านก็ยืนที่หน้าต่าง ศีรษะท่านแค่คือ ใช่ไหม พอเห็นเข้าตอนนั้นอ่ะกลัว ขนลุกซ่า ทำไงรู้ไหม แข็งใจพูด บอกท่านครูครับผมขอบคุณท่านครูที่อุตส่าห์มาสงเคราะห์เชิญกลับได้ ท่านหัวเราะท่านถามว่ากลัวผมทำไมล่ะ <laughs> มาเชิญให้มาพบแล้วกลัวทำไม แล้วแล้วก็ท่านทำให้ไม่กลัวก็คุยอยู่พักหนึ่งก็นานถึงตีสี่ ได้เล่าความเป็นมาต่างๆในความเป็นเทวดาของท่านให้ทราบเป็นเทวดาได้ยังไงสมัยเป็นมนุษย์เป็นอะไรมา เวลานี้เป็นท้าวเวสสุวรรณ ก็ถามท่านบอกว่าที่เขาเขียนให้ไม่เขี้ยว เวลานี้ทำไมจะไม่มีเขี้ยวแต่บอกว่าจะเข้าวัดก็จะถอดเขี้ยวเก็บไว้ก่อน เทวดาโกหกเป็นเหมือนกันนะหมอ ถามว่ามีจริงๆหรือท่านบอกไม่มี ถ้าว่ามีเชือกก็เลยว่ามีส่งเด็จไป ความจริงท่านเป็นเทวดาที่มีความสวยสดงดงามมาก เมื่อต่อมาอีกสองคืน ถึงเวลาเจริญกรรมฐานก็มีคนคนหนึ่งเดินเข้าไปทางประตู ขอญาติโยมพุทธบริษัทโปรดทราบทุกคนนะ ว่าขณะที่เจริญกรรมฐานนะผีหรือใครก็ตามทำทำอะไรเราไม่ได้เลยนะ ใครจะเข้ามาใกล้ได้แค่หนึ่งวา วัดจากตัวเราออกไปข้างหน้าหนึ่งวาข้างหลังหนึ่งวาข้างๆหนึ่งวา เขาจะเข้ามาใกล้ได้แค่นั้นเข้าใกล้กว่านั้นไม่ได้ ถ้าจะทำอันตรายก็ไม่ได้ ก็มีคนคนหนึ่งผมอยากโศก ท่าทางแข็งแรง เจ้าอ้วนก็ไม่อ้วน เรียกคนล่ำก็แล้วกัน มาถึงปั๊บก็ยืนกอดอกข้างหน้าในตาแดง ถามว่าใคร เขาก็เฉยเขาไม่ตอบ ถามว่าใครมายืนที่นี่เขาก็ไม่ตอบ ถามครั้งที่สามว่าใครก็ไม่ตอบ ในเมื่อไม่ตอบบอกไปออกไปให้พ้น แกก็ไม่ไป เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะบอกไปแกก็ไม่ไป สามไปพอไปที่สามแกต้องไป แกเดินไปสองน้ำก้าวจะหันมามองหน้า แล้วไปอยู่ที่หน้าประตู แล้วอาตมาก็เจริญกรรมฐานเลยไปจนสว่าง ตอนเช้าไปถามหลวงพ่อปานถามว่าเมื่อคืนนี้มีคนคนหนึ่งครับ เข้ามาทำประตูผมหยิกๆนิดหน่อยหยิกจากโศก หน้าตาก็ไม่น่ากลัว แต่ทำท่าหยิ่งผมเลยขับ พ่อปานหัวเราะชอบใจ ว่าไอ้คนฉลาดอย่างแกเนี่ยมันหายากจริงๆเลย หมอ ถามทำไมครับนอกจากท้าวเวสสุวรรณก็ส่งเทวดามาสงเคราะห์แกมาเฝ้าแกเสือกไล่ฮีดเขามาฟ้องข้า แหมเทวดานี่ปากบอดจัง สรุปความของบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนจำไว้ด้วยนะ ว่าถ้าบังเอิญพบเห็นใครก็ตาม มาในลักษณะนั้นให้ทราบว่านั่นคือเทวดาที่ท้าวมาราชส่งมาคุ้มครองเรา ก็เป็นอันว่า นี่ตอนถึงปีตินะ ถ้าถึงฌานจะมองไม่เห็น ก็เป็นว่าเราก็คุยกันแค่ฌานสมาบัติทีนี้ก็มาคุยกันต่อไป